ใช้ศัพท์สูงแต่คุยไม่รู้เรื่องเป็นประเด็นหนึ่งที่เจออยู่บ่อยๆเลยคือทำไมเวลาที่สื่อสารกันในองค์กร จะต้องใช้ศัพท์แสงให้มันดูเป็นศัพท์เทคนิคให้มันเป็นไทยคำอังกฤษคำแล้วก็ชอบใช้คำที่แบบฟังแล้วมันดูเหมือนมีความรู้มีการศึกษาสูง หรือดูมีประสบการณ์ อันนี้สิ่งที่อันตรายมากเนาะคือเวลาที่ใช้ศัพท์สูงพวกนี้คนอื่นเขาฟังรู้เรื่องจริงหรือเปล่า บางคนเนี่ยเป็นระดับหัวหน้าหรือถูกวางให้แบบเป็นตำแหน่งที่มี authority สูง แล้วเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะสั่งการคนอื่นๆ หรือมีสิทธิ์ออกไอเดีย คนอื่นเนี่ยเขาเกรงใจยังจะมาใช้ศัพท์ที่คนทั่วไปฟังแล้วไม่เข้าใจ เวลาที่ประชุมแต่ละทีแล้วก็มอบหมายงานลงไป มันฟังดูเท่ มันฟังดูดี แต่ถึงเวลาออกจากห้องประชุมไปงานไม่เกิดงานไม่เดิน เพราะคนข้างล่างงงกันไปหมดเลย จะถามก็ไม่ได้ บางคนกลัวถามแล้วดูโง่เข้าไปใหญ่ ดังนั้นครับวันนี้ถ้าเราเป็นผู้บริหารเราจะสื่อสารกับคนในองค์กร อย่าใช้ศัพท์ที่มันสูงเกินไป เราใช้ศัพท์ที่เหมาะสม เราสามารถปรับได้ เวลาเราคุยกับคนที่การศึกษาประมาณนี้เราคุยแบบหนึ่งเราคุยกับคนที่มีประสบการณ์ประมาณนี้เราก็คุยแบบหนึ่งหรือเราคุยกับแรงงานเราก็คุยได้อีกแบบหนึ่งดังนั้นหน้าที่ของหัวหน้าก็คือเราจะต้องกลับมาปรับการใช้คำพูดของเรา ใช้ศัพท์ให้มันถูกต้องดีกว่าใช้ศัพท์ที่มันดูสวยดูเท่แต่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ผล ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ